ครับสำหรับการอัปเดตโปรแกรมนะครับ คือการอัปเดตโปรแกรมก็จะเป็นการอัปเดตแบบ manual นะครับ ก็คือเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ลงมา แล้วก็ Copy ไฟล์ตัวนั้นเข้ามาวางทับตัวที่ใช้งานอยู่นะครับ เราเปิดหน้าล็อกอินขึ้นมานะครับ เราอย่าเพิ่งล็อกอินโปรแกรมนะครับ หรือว่าเรารีสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก่อน แต่ทีเนี้ยเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาโชว์หน้านี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มากดปุ่มตัวนี้นะฮะตรงเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะปิดโปรแกรมเราไปก่อน ทีนี้มันก็ได้ให้เรามาดาวน์โหลดไฟล์ ทีนี้ให้เรามาตรงตรงมุมขวาข้างบนนะครับ มีคำว่าดาวน์โหลดนี่นะฮะ กดนะครับรอสักครู่นะครับ อ่า มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือปลายทางที่มันดาวน์โหลดลงมาก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ให้เราคลิกขวานะครับ ของผมเป็น Windows Windows สิบเอ็ด นะครับ มันให้เราทำนี้ก่อน ทีนี้ให้เราแตกไฟล์ตัวนี้มาก่อน คือแตกไฟล์ตัวบนเนี่ยจะเป็นแตกไฟล์รายละเอียดข้างในเลย แต่ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยมันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเอาไฟล์ไว้อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ให้เราแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้มา ทีนี้ให้เราเปิดเปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราดักคุมทั้งหมดเลยนะครับดักคุมทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คำสั่ง copy นะครับ ของเราจะมีคำว่า copy อยู่แล้วล่ะครับ เรา copy ก็เหมือนเรา copy ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปแล้วให้เรามาที่ไอคอนโปรแกรมของเรานะครับ ไอคอนของเรา ไอคอนแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราคลิกขวาที่ไอคอนนะครับ มันจะมี Open File Location ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเหมือนที่อยู่ไฟล์อะไรประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็ Open เข้าไป อ่า มันก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ให้เราคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ เพื่อจะได้คำสั่งคำว่าวาง ตัวนี้พาร์ทตัวนี้นะฮะ ก็วางไปเลยนะครับ แล้วก็จะถามว่าคุณจะแทนที่ไฟล์ชุดนี้เลยหรือไม่อะไรประมาณนี้ แล้วก็แทนที่ไปเลยครับ อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดโปรแกรมของเราปกติ มันก็จะทวงถามอะไรนิดหน่อย มันบางครั้งบางทีอยู่ใน Windows บางตัวมันก็จะมีระบบป้องกันของเขานะครับ ก็คือมันจะถามอะไรนิดหน่อยแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ ก็โอเคครับ สังเกตเวอร์ชันมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด โอเคครับ สำหรับการอัปเดตมีแค่นี้ครับผมครับ สวัสดีครับ